มาตา2 2 6บุคคลผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้ชอบที่จะใช้สิทธ์ทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้รวมทางประกันแห่งหนี้นั้นได้ในานามของตนเองช่วงทรัพย์ได้แก่เอาทรัพย์สินอันหนึ่งเข้าแทนที่ทรัพย์สินอีกอันหนึ่งในฐานะนิตินายอย่างเดียวกันกับทรัพย์สินอันก่อนมาตา227เเมื่อเจ้าหนี้ได้รับค่าสินใหม่ทดแทนความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์ หรือสิทธิซึ่งเป็นวัตถุแห่งนี้นั้นแล้วท่านว่าลูกหนี้ย่อมเข้าสู่ฐานะเป็นผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้อันเกี่ยวกับทรัพย์หรือสิทธินั้นๆด้วยอำนาจกฎหมายมาตรา229การรับช่วงสิทธิย่อมมีขึ้นด้วยอำนาจกฎหมายและย่อมสำเร็จเป็นประโยชน์แก่บุคคลดังจะกล่าวต่อไปนี้คือ1 บุคคลซึ่งเป็นเจ้าหนี้อยู่เองและมาใช้หนี้ให้แก่เจ้าหนี้คนหนึ่งผู้มีสิทธิ์ได้รับใช้หนี้ก่อนตนเพราะเขามีบุริมาสิทธิ์และมีสิทธิ์จำนำจำนอง 2. บุคคลผู้ได้ไปซึ่งอสังหาริมทรัพย์ได้และเอาเงินราคาค่าซื้อใช้ให้แก่ผู้รับจำนนงรับนานสิทธิ์ไป 3. บุคคลผู้มีความผูกพันร่วมกับบุคคลผู้อื่น หรือเพื่อผู้อื่นในอันจะต้องใช้หนี้มีส่วนได้เสียด้วยในการใช้หนี้นั้นและเข้าใช้หนี้นั้น